โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง Top MasterGamer นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมโดนด่าในดิสนะครับ โดนด่าในดิสว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงใช่ไหมผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ในเหตุการณ์วันนั้นอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติของผมนะ ผมว่ากลับมาจากโรงเรียนใช่ป่ะวันนั้นเป็นถ้าย้อนกลับไปวันนั้นเป็นวันรู้สึกว่าจะเป็นวัน วันพฤหัสบดีเออใช่วันพฤหัสบดีที่ วันพฤหัสบดีที่สิบ เอ้ยสิบเอ็ดดิเออวันพฤหัสวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดนะครับ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์ที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือวันเสาร์นะครับ ก็คือผมกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมผมก็ ทำหน้าที่ปกตินะครับก็คือกลับมาก็เปิดคอมแล้วก็เล่นเกม เข้าดิสนะครับผมไปเข้าดิสนึงก็ไปหาเพื่อนคุย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาคุยกับผมผมก็พิมพ์ไปในช่องแบบช่องค้นหาเพื่อนในจังหวัดอะนะก็โพสโพสไปว่า ผมโพสไปว่าหาเพื่อนเมค ดี เอ็ม มาเลยผมโพสไปอย่างนี้นะครับแล้วก็แบบมีผู้หญิงคนนึงมาคุยกับผมขอผมขอใช้นามสมมุติผู้หญิงคนนี้ว่า A แล้วกันครับ A เนี่ยเป็นผู้หญิง บอกชื่อไม่ได้แล้วกันใช้นามสมมุติว่า A นะครับ A เนี่ยเข้ามาคุยกับผมนะเพราะว่า เพราะว่าเขาต้องการหาเพื่อนเหมือนกันเขาก็เข้ามาคุยกับผมก็อายุพอๆกับผมนี่แหละอ่ะเข้ามาคุยกันเสร็จปุ๊บ มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับเข้ามาเข้ามาตามเออ พอมีผู้ชายคนนี้เข้ามาตามปุ๊บไอ้ก็คือไอ้นั่นนั่นแหละไอ้ที่ผมถ่ายให้ดูที่ผมประจานมันอ่ะ มันเข้ามาตามผมเว้ยไอ้มันมันเข้ามาแล้วผมก็คุยกับมันว่า เออคุยแบบคุยช่วงแรกก็คุยดีนะแล้วผมก็บอกว่า อยากเกรียนนะครับ แล้วก็แบบว่า ถ้าคุณเกรียนอะผมจะแบนคุณผมก็พูดไปอย่างนี้พูดไปอย่างนี้พูดแบบหยอกล้อกันอะเออแบบ จะพูดว่าไงดีพูดแบบแซวดีกว่าเออเน้นๆแบบแซวอะไรเงี้ยผมก็แซวแบบว่าเอออย่าทำอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะ เสร็จแล้ว มันก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือผมพูดว่าอย่าแซวอะไร จะจะพูดว่าไงเดี๋ยวมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ คือผมก็คุยช่วงแรกๆกับเขาดีนะคุยคุยแบบดีเลยคุยแบบคนไม่รู้จักกันอ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันก็ จะพูดไงดีวะช่วงแรกอ่ะคุยกันดีมากคุยกันดีมากครับแล้วผมก็แบบว่าเออผมไม่ทำหรอกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบหยอกล้อว่าจะแบนแต่ก็แบบไม่แบนเพราะว่าผมไม่มียศนะเออแล้วคราวนี้มันก็แบบเริ่ม toxic อ่ะเริ่มมาด่าผมก็คือเข้าดิสมาอย่างที่เห็นเลยเข้าดิสมาแล้วก็ด่าผมด่าผมด่าผมผมผมรายงานไปแล้วนะรายงานน้องผมไปแล้วเออ ผมรายงานน้องไปแล้วแต่น้องบอกแต่น้องในดิสเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่า มันยังแบบเขาพูดว่าไงเขาแบบว่า มันยังไอ้นี่มันยังมีหลักฐานไม่มากพอในการที่จะแบบ แบนเขาออกจากดิสเพราะว่ามันไม่อยากน้องเขาบอกว่าให้ปล่อยผ่านเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อ่านี่ผมก็เข้าใจนะครับก็ ก็ นะก็ คือในคลิปแบบผมแบบใจเย็นสุดๆเลยนะเว้ยใจเย็นแบบเย็นแบบ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนอะคือแบบ ใจเย็นอะผมใช้ความแบบเย็นเข้าสู้แล้วก็ตีหน้ามึนอะเข้าใจว่าทุกคนคือแบบมันด่าผมม้วนใช่ไหมผมก็ผมก็ทำได้อะอืมครับครับก็คือ ก็คือผมใช้อะความเย็นเข้าสู้นะเว้ยความเย็นแบบความใจเย็นของผมอะผมใช้แบบเข้าสู้เข้าแลกเลยอะคือแบบ มันพูดยังไงผมก็ตีหน้ามึนใส่มันอะเออถ้ามันมีเสียงเข้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค พอคราวนี้ผมใช้ความเย็นเข้าสู้ใช่ไหมมันก็ด่าผมอย่างในคลิปที่ทุกคนเห็นอะมันก็ด่าผมผมก็ใช้ความเย็นเข้าสู้เหมือนเดิมอะก็อืมยังไงอะคือด่าคือด่ามาก็เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเออคือผมก็ ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ได้แคร์นะทุกคน คือเรื่องในวันนั้นอ่ะอ่ะผมจะสรุปไทม์ไลน์ให้ฟังย่อๆแล้วกันนะครับวันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี ใช่ไหมผมเลิกเรียนประมาณสี่โมงเย็นผมกลับมาบ้าน มาเปิดคอมเล่นเกมเล่นเกมแล้วก็พูดคุยดิสพอพูดคุยดิส พอพูดคุยดิสครับก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามา มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาชื่อ เอ เอ เนี่ยคุยกับผมดีเป็นเพื่อนตอนนี้เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนที่คุยกันดีเออเป็นเพื่อนแบบอายุไล่เลี่ยกันอ่ะคุยกับผมแบบดีมากครับ แต่พอหลังจากนั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ช่วงแรกอ่ะคุยกันดีแต่พอผมแซวๆไปอ่ะเขาก็แซวๆผมกลับนะเขาก็แซวๆผมกลับเหมือนมันจะไม่ได้โกรธอะไร และอยู่ดีๆอ่ะเขาก็เริ่มมาด่าผมเว้ยเริ่มแบบมา toxic อ่ะเริ่มแบบเลื้อนอ่ะทำตัวเลื้อนแบบใส่ผมเลยอ่ะ คือก็ประมาณนี้นะครับก็แบบ คือผมคุยอยู่ดีๆเว้ยคุยอยู่ดีๆผมงงเลยเขาเข้ามาด่าผมแบบ ผมแบบงงแบบฮะผิดอะไรผมผิดอะไรทุกคนคือผมนั่งคุยกับเขาผมนั่งคุยกับเออยู่ดีๆอ่ะแล้วมีผู้แล้วเนี่ยมาด่าผมอ่ะ ทุกคนรู้สึกยังไงเป็นถ้าถ้าเป็นทุกคนโดนด่าอ่ะแบบเข้ามาผมผมอ่ะสมมติผมคุยกับเพื่อนอยู่เนาะเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วมีคนเข้ามาด่าทุกคนว่าอ้วนทุกคนโอเคป่ะล่ะ อ่ะผมบอกก่อนน้ำหนักผมอ่ะห้าสิบต้นๆแต่นั่นอ่ะน้ำหนักมันหกสิบเจ็ดสิบ แล้วมันมาด่าผมอ้วนคือผมแบบ เออเอาที่สบายใจแล้วกันผมน้ำหนักแค่ห้าสิบต้นๆนะแต่มันหกสิบเจ็ดสิบแล้วมาด่าผมอ้วนผมก็ ตลกไหมตลกนะ มันทั้งที่มันหนักกว่าผมนะแต่ผมก็แบบ ไม่ได้สนใจอะผมผมหน้าด้านนึง ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันจะด่าก็เรื่องของมันครับอืมก็นะก็นี่แหละสังคมมันก็อย่างนี้อยู่แล้วมันก็ มีทั้งพวกที่ดีและไม่ดีจะมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ผมจะเจอแบบพวกอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็เข้าใจนะเออที่มันมาด่าผมก็อาจจะพอสนุกปากอาจจะพอเลื้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ทุกคนก็อย่าไปทำตามเลยนะมันไม่ดีนะมัน ทำตัวเป็นเอาง่ายๆคือทำตัวเป็นภาระของสังคมอ่ะเออ คือ อย่าทำเลยดีกว่าทุกคนมันมันไม่ดีมันไม่ดีคือผมบอกได้แค่นี้แหละว่ามันไม่ดีผมก็ คือผมก็คุยกับเขาอยู่ดีๆแล้วเขามาด่าผมผมก็งง ผมก็แบบถามว่าตอนนั้นโกรธไหมโกรธนะโกรธมากๆเลยโกรธแบบ โกรธแบบหัวร้อนได้เลยอะเออแต่แต่ผมก็แบบใช้ความใจเย็นเข้าสู้นะครับ ก็ถ้าผมโกรธไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกผมก็ใช้แบบ ใช้แบบความใจเย็นเข้าสู้นะครับโกรธมากตอนนั้นคือแบบโกรธแบบโกรธมากๆโกรธแบบโกรธสุดๆอะแต่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลยต้องแบบ ใช้ความใจเย็นที่ผมมีเข้าสู้นะครับก็ นะก็ฝากไว้แล้วกัน ก็ผมก็ใช้แบบความใจเย็นของผมอะความใจเย็นที่ผมมีอยู่อะความแบบ คือแบบถามว่าตอนนั้นในใจนี่แบบแบบเดือดพุดพัดเลยแบบ คือแบบอยากโกรธมากโกรธแบบ โกรธแบบยังไงอะแบบไม่อยากเจอแม่งอีกอะแบบ แบบโอ้ยมันพูดไม่ถูกมันแบบโมโห โมโหบวกโกรธบวกหงุดหงิดแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยผมได้แค่ทำหน้านิ่งแล้วก็พูดคำว่าครับกับรับครับแค่นี้ผมมีหน้าที่แค่นี้เลยเว้ยผมพูดแค่นั้นเลยเออแล้วพอคราวเนี้ยไอ้นี่มันก็แบบเลื้อน แล้วก็ออกไป อ่ะผมมีวิธีรับมือให้นะครับสำหรับทุกคนที่ใครที่เจอกรณีเดียวผมนะผมมีวิธีรับมือให้ก็คือถ้าเราเจอไอ้พวกนี้นะ เราอะใจเย็นเว้ยใจเย็นเข้าสู้เลย หรือถ้าเจอไอ้พวกเลื้อนๆอย่างนี้นะทุกคนแบบใจเย็นใจใช้ความใจเย็นเข้าสู้หรือทำเป็นแบบไม่รู้สึกเว้ยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันแกล้งเรามันแกล้งเพื่อมันแบบแกล้งความรู้สึกเราเว้ย แบบไม่ต้องแบบจะพูดว่าไงแบบไม่ต้องรู้สึกกับทุกคนเข้าใจว่าคือแบบ คือแบบอ่ะสมมุตินะผมผมแบบถ้าเป็นผมผมก็จะแบบนิ่งอืมไม่สนใจไม่แคร์ไม่อะไรทั้งนั้น คือไอ้พวกนี้ถ้าเราถ้าเรายิ่งไปหัวร้อนอ่ะถ้าเรายิ่งไปหัวร้อนใส่มันอ่ะมันยิ่งได้ใจเพราะฉะนั้นเราให้เพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามีคนมาทำอย่างเงี้ยให้มองว่ามันเป็นเป็นเรื่องตลกเว้ย ให้มองว่ามันแบบเออขำ และไอ้พวกนี้มันจะหยุดไปเองถ้าเรายิ่งไปหัวร้อนอ่ะไอ้พวกนี้มันยิ่งได้ใจนะผมบอกก่อนคุณอย่าไปทำอย่างเงี้ยใครนะ ถ้าหัวร้อนอ่ะเขายิ่งได้ใจคุณเลยเราต้องแบบนิ่งไว้แล้วก็แบบ ออกนิดหนีหรือไม่ก็แจ้งแจ้งแอดมินก็ได้ให้แบนอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นทำไมในคลิปมันถึงเป็นแบบแบบนั้นนะครับ คือตอนแรกกับผมก็คุยกับเขาดีนะคุยกับเขาแบบดีเลยแล้วเขาก็เริ่มแบบมันเลื้อนใส่ผมก่อนผมก็โอเคเลื้อนแต่ผมไม่แบบเลื้อนกลับไงผมก็แบบเออถ่ายคลิปประจานแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับและใคร ย้ำนะใครที่เจอเหมือนกันฝากคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าคุณโดนเพราะอะไร คุณโดนคุณเคยโดนแบบ คุณเคยโดนแบบ เลื้อนแบบผมไหมแล้วคุณโดนเพราะอะไร ตอบผมหน่อยนะผมอยากรู้จริงๆคุณเคยโดนเลื้อนแบบนี้ไหมแล้วคุณโดนเพราะอะไรนะครับ คุณโดนเลื้อนว่าไงแลกแชร์ประสบการณ์กันใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเค เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ